อ่ะตัวแรกมาแล้วครับ อ่ะมาลุ้นกันครับตัวแรกตัวหยัง สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับบ่าวหน่องจะมาจุดธูปไอ้ไข่นะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับผม มื้อนี้สิเป็นจังไดเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวหน่องกันไหมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ มื้อนี้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีครับผม ไปเฮาไปเบิ่งกันเลยครับ เอามาลุ้นนำกันครับ เลขธูปไอ้ไข่มื้อนี้ งวดวันที่หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ศรัทธามีบารมีเกิดครับ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง ทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับความศรัทธาครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ ก็เกิดจากความศรัทธาของ เอฟ ซี ทุกคน และของบ่าวหน่องนะครับผม มีหยังบ่าวหน่องก็อยากมาแบ่งปัน มีหยังบ่าวหน่องก็อยากมาเว้าสู่ฟัง ถ้า เดี๋ยวบ่าวหน่องสิ มีความฝันมาเว้าสู่ฟังอยู่ครับ ก็ต้องรอจักคราวเด้อให้บ่าวหน่องเสร็จภารกิจในจุดนี้ก่อนเดี๋ยวบ่าวหน่องจะมา บอกความฝันสู่ฟังว่าเมื่อคืน ก่อนหวยออกบ่าวหน่องฝันเห็นอีหยัง นะครับเนาะ อ่ะตัวแรกมาแล้วครับ ตอนแรกบ่าวหน่องว่าสิเว้าความฝันไปนำจุดธูปไปนำ บ่าวหน่องก็บ่ดอกครับ อ่ะตัวแรกมาแล้วครับ อ่ะมาลุ้นกันครับตัวแรกตัวหยัง นี่คือแนวทางนะครับ โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนำ นะครับ เลขจะมาหรือบ่มาบ่าวหน่องกะกำหนดให้บ่ได้นะครับ เพราะ คำว่าดวง ของแต่ละคน บ่คือกันนะครับ จังใดกะ ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะเพื่อเป็นตัวเลือก แต่บ่าวหน่องกะจุดให้แล้ว มื้อนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดแล้ว บ่าวหน่องติดธุระบ่าวหน่องก็เลยบ่ได้จุดบ่าวหน่องว่าสิจุดตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า บ่าวหน่องก็บ่ได้จุดแต่มามื้อนี้ก็ยังบ่สายครับผม อ่ะตัวแรกมาแล้วครับ ตัวแรกเริ่มชัดเจนมากแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องมีความฝันอีหยัง เดี๋ยวบ่าวหน่องมาบอกสู่ฟังครับ บ่าวหน่องก็บ่ได้ฝันซุมื้อ บ่าวหน่องก็บ่ได้ลงคลิปให้ฟังซุมื้อ คันได้ฝันก็จั่งได้ลงครับ คันบ่ได้ฝันก็บ่ได้ลง จั่งใดก็ขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องตลอดมานะครับ อืมเลขหกครับ ถ้าเลขตรงกับความฝันนี่ ก็ถือว่า เพิ่นสิมาให้โชคเฮาอีหลีบ่ฮึ นะครับ เลขหกนะครับ ตัวแรกครับเลขหก เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สองกันครับ นะครับเรามาลุ้นตัวที่สองกันครับ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องให้โชคแล้วครับ ว้ายมาแล้วมาแล้วตัวที่สองมาแล้ว สมัครคือกันแต่เนาะกับตัว แรกเนาะหัวคือมาคือกันแต่เนาะ บ่แน่เลยเนาะครับเนาะ หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเด้อครับเด้อหกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน พิจารณาเบิ่งซอยกันเด้อครับเด้อ ตัวที่สองครับหัวตัวที่สองมาแล้วชัดเจนแล้วครับ กับบ่แน่เนาะครับเนาะอัน วันเสาร์เนาะหวยออกเห็นแต่เขาว่า มักเลขมักหามได้วันเสาร์เขาว่า นะครับเนาะ อืมงามงามงามครับ ที่สองมาแล้ว เอฟ ซี ก็ หลายคนก็อยากฟังความฝันบ่าวหน่องครับ เพิ่นก็ว่าคันบ่าวหน่องฝันเอามาลงให้ในเด้อว่าซั่นได้ครับเดี๋ยวบ่าวหน่อง จุดธูปแล้วเดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาเว้าความฝันสู่ฟังนะครับ ว่าบ่าวหน่องฝันอีหยัง บ่าวหน่องก็บ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อ หรือ หรือเพิ่นอยากให้อยากให้บ่าวไปหาบ่ จังได้ฝันเห็น เนาะครับเนาะ เพราะว่าปกติ บ่าวหน่องสิ ไปหาเพิ่นตลอดครับแต่ช่วงนี้ก็เกิด โรคระบาดเนาะ ก็เลยไปไสมาไสลำบากก็เลยบ่ได้ไปหา ไปหาผู้ใดไปหาอยู่ไสเดี๋ยวบ่าวหน่องบอกสู่ฟังครับผม แต่ตอนนี้เฮามาลุ้น เลขธูปกันก่อนครับ อืม ชัดเจนนะครับเลขหกครับผม หกหกแล้วครับผม เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามกันครับสิเป็นจังใด อ่าครับ เอามาลุ้นตัวที่สามกันต่อครับผม อ่าหกหกแล้วนะครับผม นะครับ หกกับเก้ากับตัวเดียวกันเด้อครับเด้อ จังไดครับ เบิ่งพิจารณาเบิ่งนะครับนะอ่าหัวตัวที่สามมาแล้วครับ หัวตัวที่สามมาแล้ว อืม ก็มาแล้วครับ หัวตัวที่สามมาแล้วครับ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว น่า หลายคนกะ มักเลขตัวนี้เด้อครับเด้อ ที่มีอยู่ ชุดหนึ่งที่ บ่าวหน่อง ลงให้มือที่ว่า ไปเที่ยวนะครับ เลขชุดนี้มาอีกแล้วครับ คือเพิ่นสิมาให้ตัวนี้อีหลีบ่อยใคร หลายคนมักนะครับเลขชุดนี้ ลองมึงครับ ผู้ใดซื้อ ลอตเตอรี่ไว้ก็ ขอให้ได้รางวัลทุกคนนะครับ ขอให้ได้ทุกคนครับ อย่าให้พลาดนะครับ ลอตเตอรี่ บางคนก็ซื้อไว้ตั้งแต่ บ่าวหน่องให้ตัวแรก นะครับ เพิ่นว่า ซื้อไว้ครับเสี่ยงโชคไว้ เนาะบ่แน่เพิ่นอาจสิได้ รางวัลที่สองที่สามที่สี่ นะครับเนาะ บางคนก็ สิได้รางวัลที่หนึ่งครับ งวดนี้ล่ะครับได้กันทุกคนครับ อืมเลขธูปมื้อนี้ครับผม เลขที่ออกครับ หก หก หนึ่งครับ หก หก หนึ่งครับเลขธูปไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม วันที่หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับรับโชครับโชคกันทุกคนครับผม เห็นกันแล้วเนาะครับเนาะเลขธูปมื้อนี้นะครับเลขงามครับ หก หก หนึ่งครับผม จังใดกะขอให้ เอฟ ซี บ่าวหน่อง จงสมหวังดังปรารถนาทุกผู้ทุกคนครับ ขอให้ได้รางวัลทุกคน ขอให้ทุกคนจงโชคดี วันที่หนึ่งสิงหา ตอนแรกเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกเทื่อนึงนะครับ มื้อนี้บ่าวหน่องกะมาให้โชคแล้วไอ้ไข่ก็มาให้โชคแล้วนะครับขอให้ทุกคนจงโชคดีครับผม สวัสดีครับ